มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา และครบรอบการสถาปนามหาวิทยาลัยครบรอบ 30 ปี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์และโรงพยาบาลภาคบริการโลหิต จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 68 พรรษา และเนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยมีนายอุทัยทองเดชรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดงาน การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 68 พรรษา ด้วยการเชิญชวนบุคลากรพร้อมด้วยประชาชนทั่วไป ร่วมทำความดีด้วยการบริจาคโลหิต เพื่อเป็นการสำรองโลหิตไว้ให้บริการแก่ผู้ป่วยสำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการบริจาคโลหิต การจัดเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่ม จากกลุ่มธุรกิจต่างๆ การแสดงบนเวที และการมอบของที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิต ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ทหารตำรวจและสถาบันการศึกษา ร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชา อธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกล่าวว่าสำหรับการกิจกรรมบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครบรอบ 30 ปีแห่งวันสถาปนามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีซึ่งทางมหาวิทยาลัยมีความพร้อมให้การสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของจังหวัดด้วยความยินดียิ่งเพราะตระหนักดีว่าผลของการดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นั้นจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าความสุขความสามัคคีให้แก่ประชาชนและทุกภาคส่วน ซึ่งการบริจาคโลหิตเป็นกิจกรรมสาธารณกุศลอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญเพราะเป็นการช่วยชีวิตผู้เจ็บป่วยให้รอดพ้นจากความตายดังนั้นการจัดหาโลหิตที่มีคุณภาพและเพียงพอกับความต้องการใช้ของผู้เจ็บป่วยในจังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียงต้องได้รับการสนับสนุนการบริจาคโลหิตจากประชาชนทั่วไปและหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนอย่างเต็มที่และต่อเนื่องมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจึงมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ด้วยการสนับสนุนสถานที่ในการจัดกิจกรรมอย่างเต็มกำลังความสามารถตลอดไป